ปฐมบทแห่งทวยเทพเมโสโปเตเมีย
Enki มหาเทพแห่งปัญญา ผู้พิทักษ์ความลับแห่งมวลมนุษย์ ถ้า Enlil คือผู้ที่จ้องจะทำลายมนุษย์ เทพเจ้าที่เราจะพูดถึงในคืนนี้ คือคนเดียวที่กล้ายืนหยัดเพื่อพวกเรา เขาคือเจ้าแห่งน้ำจืด ผู้กุมกุญแจแห่งงานช่าง สถาปัตยกรรมและเวทมนต์ วันนี้ ตำนานก่อนนอน จะพาทุกคนไปพบกับ Enki หรือ AR เทพเจ้าผู้เจ้าเล่ห์ที่สุด แต่ก็ใจดีที่สุดในสภาเทพเมโสโปเตเมีย ผู้ที่ใช้ไหวพริบเพียงอย่างเดียว ในการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากวันสิ้นโลก Enki ไม่ได้อยู่บนสวรรค์เหมือนพี่ชายของเขา แต่เขาประทับอยู่ในอับซู ซึ่งเป็นมหาสมุทรน้ำจืดลึกลับใต้ผืนโลก ที่นี่คือคลังปัญญาของจักรวาล ในตอนที่เหล่าเทพเจ้าเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก Enki นี่แหละที่เป็นคนปิ๊งไอเดีย ในการนำดินเหนียวมาผสมกับเลือดเทพ เพื่อสร้างมนุษย์ขึ้นมาทำงานแทนเทพเจ้า ดังนั้น ในสายตาของ Enki มนุษย์ไม่ใช่แค่ทาส แต่คือผลงานชิ้นเอกที่เขาสร้างมากับมือ และเขาก็รักผลงานชิ้นนี้มากเสียด้วย ความพีคของ Enki อยู่ในตอนที่ Enlil สั่งน้ำท่วมโลกเพื่อล้างบางมนุษย์ ในตอนนั้น เหล่าเทพถูกสั่งให้สาบานว่าจะไม่บอกความลับนี้แก่ใคร แต่ Enki ผู้รักมนุษย์ไม่อาจยอมรับได้ เขาจึงใช้วิธีที่เฉลียวฉลาดที่สุด เขาไม่ได้บอกมนุษย์ตรงๆ แต่เขาแอบไปที่ผนังบ้านของมนุษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าซิอุสุทรา แล้วแซงทำเป็นกระซิบพูดกับผนังบ้านว่า โอ้ ผนังไม้เอ๋ย จงฟังนะ เจ้าจงรื้อบ้านของเจ้า แล้วต่อเรือลำใหญ่ซะ มนุษย์ที่อยู่หลังผนังนั้น ก็ได้ยินความลับนี้โดยบังเอิญ นี่คือการโกงที่ชาญฉลาด เพราะ Enki ไม่ได้ผิดคำสาบานที่ให้ไว้กับเทพเจ้า เพราะเขาคุยกับผนัง ไม่ได้คุยกับคน และนี่คือต้นกำเนิดของตำนานเรือโนอาห์ฉบับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั่นเอง นอกจากจะเป็นผู้ช่วยชีวิตมนุษย์แล้ว Enki ยังเป็นผู้มอบเม หรือกฎเกณฑ์และองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับโลก ไม่ว่าจะเป็นวิชาการเขียน การเกษตร กฎหมาย ไปจนถึงศิลปะการดนตรี เขาคือเทพที่เน้นการสร้างสรรค์มากกว่าการทำลาย แม้แต่เทพที่เอาแต่ใจอย่างอิชทา ก็ยังเคยใช้เล่ห์เหลี่ยมไปหลอกชิงเอาความรู้จาก Enki มาแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ Enki ก็ยอมเสียท่าแบบกวนๆตามสไตล์เทพเจ้าที่มองโลกเป็นเรื่องสนุก Enki คือสัญลักษณ์ของสติปัญญาที่มนุษย์ใช้ในการเอาตัวรอดจากธรรมชาติที่โหดร้าย หากไม่มีเทพองค์นี้ เราอาจเป็นเพียงผุยผงในหน้าประวัติศาสตร์ไปแล้ว ในตอนหน้าเราจะไปพบกับเทพีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ สตรีผู้มีปีก และยืนอยู่บนหลังสิงโต นางเป็นทั้งเทพีแห่งความรักที่แสนหวาน และเทพีแห่งสงครามที่กระหายเลือด อิชทา สตรีผู้ทำให้สวรรค์และนรกต้องสั่นสะเทือน เรื่องราวของนางจะแสบและดุเดือดแค่ไหน เตรียมตัวให้ดี สำหรับคืนนี้ ขอให้ปัญญาของ Enki นำทางคุณในความฝัน ราตรีสวัสดิ์จาก World of Myths ตำนานก่อนนอน